สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู แกงอ่อมมะระขี้นกใส่ไก่เด้อจ้ะ แกงป่าป่าอีกแล้ว เมนูบ้านๆป่าๆมักกินแต่แกงป่าเด้อจ้ะบ่ค่อยมักกินแกงกะทิดอก เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงและส่วนผสมมีอิหยังแหน่ อย่างแรก นี่มะระขี้นกจ้ะ ออกมาจากไอ้แช่แข็งเด้นี่ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนี่ มะระขี้นก ปริมาณก็ตามชอบเลยจ้า อันนี้ไก่น่องข่อยใส่ไก่น่องสามน่องเด้อจ้ะ ไก่น่องแล้วก็พริกแกงเผ็ด ความเผ็ดก็ตามชอบ เครื่องปรุงอย่างอื่นก็มี ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ ถ้าบ่มัก ผงชูรส รสดี น้ำปลาร้าขาดบ่ได้เลยจ้า แล้วเกลือ มื้อนี้จะบ่ใส่ใบแมงลักเด้อจ้ะ แกงอ่อมมะระก็บ่ใส่แมงลักดอกมื้อนี้จ้ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ละจ้ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้า คือเก่าจ้ะ น้ำมันใส่หม้อใส่กระทะ ตั้งไฟร้อนแล้วก็พริกแกงลงผัดคือเก่าละจ้ะ เมนูอั่นป่าๆนี่เฮ็ดคือกันล่ะจ้ะ ผัดพริกแกงก่อนทุกรอบ เปิดไฟอ่อนๆก่อนจ้ะ แกงเผ็ดๆนี่ข่อยสิฟ้าวเฮ็ดก่อน เดี๋ยวแฟนข่อยสิกลับมาแล้วเราสิจามฮัดเชยฮัดเชยจ้ะฉุนพริกแกง เลาบ่ว่าแต่ว่าอั่นเลาฉุนเนาะจ้ะ ผัดพริกแกงให้หอม ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะทีนี้ สามน่องได้หลายๆได้ไก่ก็ได้ ไก่สามน่อง คือเก่าแล้วจ้ะ เราก็คั่วไปสักครู่ก่อน ให้พริกแกงกับเนื้อไก่เข้ากันดีจ้ะ ชอบกินแต่เมนูบ้านบ้านเด้ข้อย มักกินอั่นอาหารบ้านบ้านป่าป่าบ่มักแกงกะทิแหม น้ำยาขนมเส้นคือกันเดะ ข้อยมักแต่น้ำยาป่า บ่มักไอ้น้ำยากะทิจ้ะ ถ้าน้ำยากะทิเนี่ยสิกินได้จานเดียวแล้วมันก็เลี่ยนแล้วมันเป็นจั่งซั้นแหม มักบ่คือกันเนาะ แต่ถ้าเราแกงกะทิก็แซ่บคือกันเดะจ้ะมะระ แกงเผ็ด แกงเผ็ดใส่กะทิก็แซ่บ แต่ว่ามันสิเบื่อเร็ว แกงกะทิแหม แล้วแต่ผู้มักจ้ะ เร่งไฟได้ตอนนี้ ตอนนั้นไฟอ่อนอ่อน บอกกันจักแป๊บก่อน ขัวไก่มาได้โดนเติบเลยจ้ะ เนื้อไก่ตึงๆแล้วนี่ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปเลย อันนี้น้ำจะเป็นถ้วยพริกแกงเมื่อกี้ล้างเลยจ้ะ ละลายน้ำลงไปเลยเป็นพริกแกงสีแบบนี้ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้ไก่อัน ต้มไก่ไปก่อนจ้ะ ต้มไก่ไปเราจั่งจะมาใส่ไอ้ สักครู่จั่งจะมาใส่มะระจ้ะ น้ำเดือดโดนแล้ว ทีนี้จะใส่มะระลงไปจ้ะ คือมะระ เขียวดีดีเด้ แช่แข็งไว้แต่ว่าก็เขียวคือเก่าล่ะจ้ะนี่ เขียวสดคือเก่าถึงจะเป็นน้ำแข็ง ใส่ลงไปเลย ข้อยมักกินผัก ใส่ผักลงไปหลายๆจ้ะ มะระขี้นก ที่เก็บแช่ไว้ในช่วงหน้า หน้าร้อนล่ะจ้ะ เก็บได้กินโดนเด้จ้ะ ผักแช่แข็งน่ะ รสชาติก็คือเก่าบ่เปลี่ยนดอกจ้ะ ติดกันเป็นน้ำแข็งอยู่เลย กินหลายเวลา เฮ็ดหลายๆกะเทินเฮ็ด หม้อบักใหญ่เลยจ้ะ ข้อยว่ามะระอันขี้นก แกงอ่อมแซ่บเดะ เราก็ตั้งไปอีกเรื่อยๆจ้ะ ปิดฝาต่อ ปิดฝาต่อให้นางเดือดอีกจักรอบจั่งจะมาปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องเลยจ้าตอนนี้ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย ใส่รสดีลงไปเลย ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเปิดไม่เขย่าขวดก่อน ใส่เกลือสักหน่อย ตัดรส บ่ใส่น้ำตาลดอกเด้อจ้ะแกงปลาปลา มะระก็เริ่มสุกแล้วเด้อนี่มะระสุกแล้ว ข้าวคั่วใส่รายการสุดท้าย ข้าวคั่วบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ เดี๋ยวรอให้นาง เข้ากันแป๊บก่อนเครื่องปรุง ไก่สุกแล้วเด้ ดูมะระเด้อ ชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นหั่นครึ่งหั่นครึ่งเลยจ้ะ แบบนี้แหละจั่งแซ่บเนาะ กินกับข้าวอั่นร้อนร้อนน่ะข้าวสวยร้อนร้อนหรือข้าวเหนียวก็ได้เด้อจ้ะ แซ่บปานหยังล่ะนี่ แกงเผ็ดมะระแกงอ่อมมะระ รอสักครู่ก่อน ซิมเบิ่งรสชาติก่อนเด้อจ้ะปานนี้ ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง จางปลาร้าหน่อยหนึ่ง แกงป่าต้องให้ถึงปลาร้าจั่งสิแซ่บ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยก่อน จะได้หอมๆ ข้าวคั่วคั่วเองหอมๆจ้ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้ะ หน้าตาน่ากินบ่ แกงอ่อมมะระขี้นกข่อย เมนูบ้านๆแต่ว่าแซ่บเด้อจ้ะแกงป่าได้แต่ว่าแซ่บ บ่เคยลองแกงใส่ปลาดุกเบิ่งเนาะ บ่มีปลาดุก แกงใส่ปลาคือสิแซ่บคือกัน เบิ่งหน้าตาดู กลิ่นหอมหอมเด้อจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนร้อนเนาะหรือข้าวเหนียวเนาะ หอมน้ำแกงอย่างแซ่บเลยจ้ะ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า